แผนฟื้นฟูพื้นที่แอนฟิลด์คืบหน้า เตรียมก่อสร้างหลังหารือสาธารณะ แผนการฟื้นฟูพื้นที่รอบสนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลก้าวหน้ามาอีกขั้น โดยขณะนี้กำลังให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณะ พลิกโฉม WaltonBreckRoad สวยงามและปลอดภัยยิ่งขึ้น แอนฟิลด์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงที่ผ่านมา ด้วยการขยายอัฒจันทร์สองฝั่ง แต่ตอนนี้สภาเมืองลิเวอร์พูลกำลังมุ่งเน้นไปที่พื้นที่โดยรอบ กลางปีที่แล้วมีการหารือเกี่ยวกับการออกแบบเบื้องต้นสำหรับโครงการปรับปรุงถนน WaltonBreckRoad ไฮเวย์ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างประสบการณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยยิ่งขึ้น WaltonBreckRoad ขนานไปกับอัฒจันทร์เดอะคอปและส่วนหนึ่งของข้อเสนอมีจุดมุ่งหมายเพื่อปรับปรุงเส้นทางเดินเท้า และสร้างทางเท้าที่กว้างขึ้น และตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพจำลองว่าจะเป็นอย่างไร แผนดังกล่าวแสดงให้เห็นการนำกระถางต้นไม้คอนกรีตตั้งอิสระมาใช้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้เป็นพื้นที่พักผ่อนชั่วคราวสำหรับผู้มาเยือนใกล้สนาม แม้ว่าสิ่งนี้อาจสร้างปัญหาของตัวเองได้ พื้นที่นี้มีแฟนบอลหลายพันคนเข้ามาเยี่ยมชมในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนและหลังการแข่งขัน ดังนั้นจึงต้องมีการรับรองว่าจะไม่ทำให้เกิดการกีดขวางที่ไม่จำเป็นต่อจุดเข้าถึงที่สำคัญ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะสร้างวงเวียนขนาดเล็กบริเวณทางแยกของ WaltonBreckRoad Oakfield Road และ Walfa Street ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้าน Home Break ยอดนิยม การปรับปรุงที่วางแผนไว้ ได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างถนนสายหลักที่ดีต่อสุขภาพ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและครอบคลุมยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีการปรับปรุงทางเท้าและไฟถนนด้วย เปิดรับฟังความคิดเห็นและรออัปเดต Anfield Square สำหรับ Anfield Square ที่ดินตรงข้ามร้านค้าสโมสรบน WaltonBreckRoad เรายังคงรอข่าวการพัฒนาล่าสุด